ถนนเส้นหนึ่งเนี่ยยาวประมาณหนึ่งกิโลกว่าๆแต่ในที่นี้เขียนเท่าไหร่คะ หนึ่งพันสองร้อย เมตรนะคะพี่จำไม่ได้แล้วว่าเวลาข้อสอบออกเนี่ยเขาออกเป็น หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรหรือเปล่าแต่เผอิญถ้าเขาออกเป็นกิโลเมตรพี่โอชินใจดีไงแปลงหน่วยมาให้แล้วสังเกตว่าทุกอันเป็นเมตรเมตรเมตรหมดเลยแต่ถ้าบางทีข้อสอบเขาอาจจะเล่นเราเรื่องหน่วยก็ได้เอ๊ะรู้หรือเปล่านะว่าหนึ่งกิโลคือ หนึ่งพัน เมตรอะไรแบบนี้นะลูกเพราะฉะนั้นต้องดูหน่วยเอาไว้ด้วยนะคะ ในถนนยาวๆเนี่ยนะคะลูกพี่ขอเขียนถนนก่อนเริ่มต้นก่อนเลยค่ะเขาปักเสานี่คือเสาของพี่ค่ะเสาต้นที่หนึ่งค่ะอ่าเสาต้นที่สองเขาก็ปักเสาไปนะคะเสาต้นที่สามไปเรื่อยๆเท่าไหร่ไม่รู้นะลูก และโจทย์เขาบอกว่าอ้าวนอกจากปักเสาไฟฟ้าค่ะและระหว่างเสาไฟฟ้าเนี่ยยังปลูกต้นไม้อีกเออเห็นไหมคะปลูกต้นไม้ก็คือนี่ค่ะต้นไม้ของพี่ ต้นไม้สีเหลืองๆหน่อยนะคะนี่ค่ะลูกซึ่งกี่ต้นไม่รู้เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะเราต้องเข้าใจข้อนี้ก่อนถนนปักเสาก่อน และแต่ละเสาเนี่ยระยะห่างระหว่างเสาเนี่ยใส่ต้นไม้เข้าไปก็คือต้นไม้สีเหลืองๆแบบนี้นะลูกเริ่มต้นค่ะก่อนทำข้อนี้ขอทบทวนสูตรอะไรนิดนึงค่ะ สูตรในข้อนี้ค่ะลูกเราต้องรู้ก่อนนะคะอย่างเช่นค่ะข้อนี้พี่ให้มาข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองละกันค่ะและค่ะเด็กๆต้องลองทายกันดูนะคะถ้าพี่บอกว่าถนนยาวสิบเมตรขอกระเถิบมาก่อนเดี๋ยวเด็กๆแอบดูก่อนนะคะ ถนนสิบเมตรเนี่ย ปักเสาห่างสองเมตรใช้เสากี่ต้น ข้อที่สองค่ะถนนสิบเมตรเหมือนเดิมเป๊ะเลยแต่เวลาปักเสาเนี่ยห่างกันห้าเมตรใช้เสากี่ต้น เด็กก็จะตอบมาพี่คะ ห้าต้นค่ะ พี่คะสองต้นค่ะ เด็กบางคนพี่คะหนูตอบหกต้นค่ะ เด็กบางคนตอบพี่คะข้างล่างนะข้างล่างนะหนูตอบสามต้นค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่สองคำตอบข้อแรกไม่ห้าก็หก ข้อสองไม่สองก็สามก็จะอยู่เท่านี้เนาะขอเฉลยค่ะ เราไปดูรูปก่อน รูปที่พี่ให้มาเมื่อกี้ลูกเห็นไหมคะเราจะสังเกตเห็นว่าเห็นเสาสีน้ำตาล เสาน้ำตาลนั้นก็คือเสาไฟนั่นเองค่ะเสาไฟลูกเราก็มานั่งดูว่าเอ๊ะข้อหนึ่งก่อน เขาบอกว่าถนนยาวสิบเมตรใช่ไหมแล้วก็ปักเสาห่างสองเมตรอ๋ออันนี้ห่างสอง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  สองทั้งหมดห้ารอบเห็นไหมคะได้ทั้งหมดกี่ต้นเนี่ยอุ๊ยต้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่ะเฮ้ยมันตอบหกต้นนี่นะ แต่เวลาเราคิดเนี่ยเราคิดแค่อะไรคะสิบส่วนสองคำตอบคือห้าเห็นไหมไม่ได้นะอยู่ดีๆเราเอาแค่ความยาวหารห่างไม่ได้นะลูกนะมันตอบห้าได้ไหมไม่ได้เราต้องบวกหนึ่งเข้าไปด้วยก็เมื่อกี้นั่งนับอยู่ไงเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเห็นไหมต้องบวกหนึ่งเข้าไปด้วยเพราะฉะนั้นพี่เขียนก่อนจำนวนต้นนะคะเราต้องเอาความยาวหารห่างแล้วบวกหนึ่งเข้าไปค่ะอันนี้สูตรที่พี่โอชินเคยสอนไปแล้วถ้าใครเรียนสรุปเนื้อหาเจอสูตรนี้แน่นอนค่ะ สูตรนี้คือต้นกับปลายเนี่ยไม่ชนกันด้วยนะหมายความว่าบางทีเนี่ยเราจะปักเสาลูกรอบสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบเนี้ยอันเนี้ยใช้สูตรนี้ไม่ได้เพราะต้นกับปลายมันชนกันมันคือจุดเดียวกันแต่ข้อนี้ค่ะต้นกับปลายมันคนละจุดกันนะคะเราเลยใช้ความยาวหารห่างแล้วบวกด้วยหนึ่งลองเช็คดูซิสูตรนี้จริงหรือเปล่าอันแรกค่ะความยาวสิบอ่ะข้อที่หนึ่งนะความยาวสิบแต่ละอันห่างสองเมตรบวกหนึ่งเข้าไปค่ะเลยตอบหกต้น ข้อที่สองค่ะความยาวของถนนคือสิบแต่พี่ปักเสาเนี่ยให้ห่างกันห้าเมตรอย่าลืมบวกหนึ่งเข้าไปด้วยเลยตอบสามต้นเห็นไหมต้นที่หนึ่งต้นที่สองต้นที่สามจริงปะล่ะ ดูจากรูปค่ะเออมันก็จริงเนาะ เด็กส่วนใหญ่ชอบเอาความยาวหารห่างและตอบเลยได้ไหมคะไม่ได้ค่ะอย่าลืมว่าบวกอะไรเข้าไปด้วยบวกหนึ่งเข้าไปด้วยนะลูกนะยาวหารห่างบวกหนึ่งยาวหารห่างบวกหนึ่งโอเคนะอ่ะได้รูปนี้มาละพอเข้าใจแล้วก็ได้สูตรที่พี่โอชินให้ไปแล้ว กลับมาดูโจทย์ข้อนี้บ้างดีกว่าแต่ข้อนี้ลึกลับซับซ้อนนิดนึงนอกจากปักเสาแล้วระหว่างเสาลูกยังไปปลูกต้นไม้อีกเห็นเป้าข้อเมื่อกี้เนี่ยอันนี้เด็กๆต้องคิดดีๆนะเออเดี๋ยวไปดูโจทย์กันนะคะมาค่ะข้อนี้เลยค่ะ อันดับแรกค่ะลูกหาจำนวนเสาก่อน โจทย์บอกมาก่อนว่าถนนค่ะ หนึ่งพันสองร้อย เมตรเสาค่ะห่างกันต้นละหกสิบเมตรได้กี่เสาเอาแค่เสาก่อนนะอ่ะพี่เขียนก่อนค่ะจำนวนเสาลูกเท่ากับความยาวหารห่างแล้วบวกหนึ่งตัดไปค่ะได้ยี่สิบเอ็ดเสา เด็กๆคะถ้ายี่สิบเอ็ดเสาลูกเขียนเพิ่มเติมนิดนึงว่าตรงเนี้ยยี่สิบช่องค่ะถ้ายี่สิบเอ็ดเสามียี่สิบช่องเนาะก็นี่ไงถ้าสามเสาลูกถ้ามีสามเสานะเราก็มีเพียงสองช่องเท่านั้น หรือถ้าสี่เสาค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้สี่เสาเนาะเราก็จะมีเพียงแค่สามช่อง แต่ข้อนี้ยี่สิบเอ็ดเสาแสดงว่ามีช่องค่ะอยู่แค่ยี่สิบช่อง และยี่สิบช่องเนี้ยเราต้องไปปลูกต้นไม้เนาะปลูกต้นไม้ค่ะขอไฮไลท์เฉพาะส่วนนี้มาก่อนเรากำลังคิดเรากำลังคิดว่าเราจะปลูกต้นไม้เท่าไหร่ดีอ่ะอุ๊ยเอามาคิดตรงนี้นิดนึงจ้า เขียนก่อน แต่ละช่องเนี่ยยาวอยู่ที่หกสิบเมตรอ่ะจำนวนต้นไม้แล้วนะ อ่ะไม่ใช่จำนวนเสาแล้วนะสีม่วงคือเสาแต่สีเหลืองคือต้นไม้จำนวนต้นไม้มาค่ะความยาวเนี่ยก็คือระยะห่างเนี่ยอยู่ที่หกสิบนะคะตรงนี้ลูกหกสิบเมตรเนาะอ่ะ แล้วให้ต้นไม้เนี่ยแต่ละต้นห่างกันสี่เมตรนี่นะจ๊ะโจทย์บอกว่าสี่เมตรตรงนี้เนาะแล้วก็บวกหนึ่งเข้าไปด้วยนะคะสี่ หกสิบหารสี่ได้สิบห้าบวกหนึ่งได้สิบหกค่ะลูกสิบหกต้น แต่สิบหกต้นในที่นี้ค่ะหมายความว่าต้นที่หนึ่งต้นที่สองต้นที่สามไปเรื่อยๆถึงต้นที่สิบหกเห็นไหมลูกคือมันนับตั้งแต่อันแรกยันอันสุดท้ายเลยถามว่าเราเอาอันหนึ่งกับอันที่สิบหกไหม เราไม่นับอันที่หนึ่งกับสิบหกนะ เพราะว่าจากรูปเนี่ยมันเป็นเสาค่ะลูกเราไม่เอาเราเอาแค่ที่อยู่ข้างในอันที่อยู่ระหว่างเสาหรือว่าที่เป็นสีเหลืองๆลูกเห็นที่พี่ระบายไปเนี่ยเห็นไหมที่เขียนไปนะคะเราเอาแค่ระหว่างเสาพอซึ่งคำว่าสิบหกต้นเนี่ยเขียนไว้ค่ะลูกเป็นเสาสองค่ะ ก็คือเป็นเสาสองต้นแล้วก็เป็นต้นไม้ค่ะสิบสี่ต้นเพราะว่าอยู่ที่ข้างในนั่นเองนะคะถามว่าใช้ต้นไม้กี่ต้นล่ะเมื่อกี้ลูกในเมื่อเรารู้ว่ายี่สิบช่องใช่ไหมยี่สิบช่องค่ะ ช่องละค่ะ สิบสี่ต้นค่ะเราเลยตอบเลยลูกสองร้อยแปดสิบต้นค่ะอันนี้เลยตอบช้อยข้อที่สองค่ะเออเห็นไหมลูกข้อนี้เนี่ยคิดลึกลับซับซ้อนสองรอบด้วยกันถ้าเราไม่รู้สูตรตั้งแต่แรกว่าสูตรจำนวนเสาหายังไงคะยาวหารห่างบวกหนึ่งเห็นไหมตายเลยข้อนี้ยังคิดอันแรกไม่ได้เลย แต่ข้อนี้ค่ะต้องใช้สูตรนี้สองรอบเลยนะยาวหารห่างบวกหนึ่งยาวหารห่างบวกหนึ่งเห็นไหมคะใช้สองรอบ แต่โจทย์ยังไม่ปราณีค่ะยังยากขึ้นไปอีกเพราะว่าอะไรคะเราอย่าลืมลบอันที่เป็นอยู่ข้างหน้ากับอยู่ข้างหลังไปด้วยเอาเฉพาะต้นไม้ที่อยู่ข้างในเท่านั้นซึ่งมีเพียงแค่สิบสี่ต้นเห็นไหมสิบสี่คูณยี่สิบช่องเราเลยได้สองร้อยแปดสิบต้นตอบเรียบร้อยค่ะเอ อเห็นไหมคะข้อสอบจริงก็อย่างนี้แหละก็จะยากเป็นธรรมดานะคะคิดดูดิคนสอบเป็นพันคนเอาเพียงร้อยคนยังไงคุณครูก็ออกข้อสอบยากๆอยู่แล้วเพื่อเป็นการคัดเลือกเด็กที่มีความสามารถจริงๆนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปความรู้ดีๆแบบนี้ก่อนอื่นกดไลค์คลิปนี้ก่อนเลยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่โอชินรวมถึงค่ะเราสามารถกดแชร์คลิปนี้ไปก็ได้ส่งต่อความรู้ให้กับเพื่อนๆนะคะและค่ะถ้าใครอยากเรียนรู้คณิตศาสตร์เพิ่มเติมสำหรับติวสอบเข้ามหนึ่งโรงเรียนสาธิตเราก็สามารถกดแอดไลน์ที่ด้านบนนี้ได้เลยนะคะเพื่อสอบถามดูว่าเอ๊ะมีคอร์สไหนบ้างที่เราอยากลงเรียนหรือค่ะเราจะวางแผนการเรียนเตรียมตัวยังไงดีจะได้เป็นเด็กสาธิตมหนึ่งคนถัดไปสำหรับวันนี้ค่ะพี่โอชินลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ